นี่ลูกค้า
อ๋อ ไปสักไกลแล้วลืมกด
เครื่องหนึ่ง
ไปสักครึ่งลูกแล้ว
รีบอกเนี่ยสวยลูกค้าสกินแน่นตึก รวมเสื้อกีฬาบาสบอล อะไรอีกวะ
อ่า
กอล์ฟ
บอล
ฮอกกี้วอลเล่
รวมอ่ะลูกค้ารวมอ่ะ
มีทุกอย่างอ่ะ ทุกอย่างเลย
มีทุกๆอย่างอ่ะลูกค้า
มีทุกๆอย่างแล้วแต่ใครจะใส่ละ
ทุกสโมสร
ใช่อยากใส่อะไรก็ใส่อ่ะลูกค้าเลือกใส่อ่ะ
เนี่ยสวยอย่างนี้ใส่อย่างเงี้ย
เนี่ยลูกค้า
สาวๆใส่
ไฟก็ต้องตกปลา
เออ คละไซนะลูกค้า ไม่ต้องแต่ตีกอล์ฟตีกีฬาอะไรหรอกลูกค้า
ผ้าใหม่แล้วแต่เรา
ใส่ขับรถขับเรือลูกค้าได้หมดกันแดดกันลม
พวกนี้ใส่ไม่ร้อนนะคะเสื้อกีฬาผ้าจะเย็นๆ
ใช่
เนี่ยอย่างเงี้ยเขาชอบ
ส่งฟรีนะลูกค้านะ
ส่งฟรีลูกรีวิวค่ะส่งฟร
รีวิวส่งฟรีเลีย ส่งของพรุ่งนี้นะ
ลูกค้ามารับที่หน้าร้านได้นะคะ
แต่ใครอยากได้เร็วสั่งแก๊ปสั่งวินได้นะลูกค้าเออมีแก๊ปมีวินนะส่งด่วนเร่งด่วน
เออ
จีได้เลยลูกค้า
ใส่ไปเลือกตั้งไป
เออจัดไป
อันเดอร์ออกดีดีเลยอันเดอร์
เขาเข้าใจอยู่แล้ว
เฮ้ยห้ามพูดออกแล้ว
อ้าวอยากไปตรงนี้ป่ะ
นี่ เหมือนผมใส่เลยตัวนี้
สวยลูกค้าดู รวมเลยนะคะ
นี่ลูกค้านี่เนี่ยนี่อยากขายแพงลูกค้าเนี่ยเนี่ยได้ราคา
รัสเซลนะเมื่อกี้เนี่ย เขาเรียกเสื้ออะไรฮอกกี้หรอนี่
สภาพโอเคเลยอะสภาพใช้ได้
นี่เป็นเบอร์
ภาพใหม่นะ
เสื้อเป็น
อ่า
ลูกค้านะ
เบอร์หนึ่งค่ะกระสอบเป็นเบอร์หนึ่งแล้วนะ
ภาพใหม่นะลูกค้าใช้ได้เลยใหม่เลย
นี่ไงกระสอบเบอร์หนึ่ง มันเขียนไว้จริงๆ
ภาพใหม่นะลูกค้าดู
มันเขียนไว้จริงๆพี่พูดมั่วที่ไหน
อันเดอร์ผู้หญิงด้วยนะ
รวมชายหญิงค่ะลูกค้ากระสอบหนึ่งประมาณสองร้อยแปดสิบตัว
เด้อ
สโมสรมีสักยี่สิบตัวนี่โคตรดีเลย
สโมสรดูยังไงอะ
มันได้เยอะลูกค้าเป็นผ้าบางๆอ่ะลูกค้า
ลูกค้าดูไม่เป็นนะสโมสรอะจริงๆหนูดูไม่เป็น เอ็น วาย สวยมาก
นี่ลูกค้า
ดูไม่เป็นสโมสรอะไรไม่เคยเล่นบอลนะ
ไม่เล่นแทงอย่างเดียวเลยลูกค้าเออ
นี่ลูกค้า
นี่แชมเปี้ยน
วันนี้ใส่ยิ่งเย็นใหญ่เลย
นี่ เนี่ยลองตาใส่
จักรยาน
หญิงชายรวมนะลูกค้านะรวมรวม
มีทุกกีฬาเลย กีฬาสี
นี่ไนกี้
โอ้ยน่ารักใส่เป็นขอบนะลูกค้า
อุ้ยนี่ ขอบลูกค้าแต่ตอนนี้อากาศอย่างเงี้ยลูกค้าต้องจัดเลยเนี่ยจัดเลย
เออ
สงกรานต์ไง
เลยแล้วมึง
เอาเลยแล้ว
ไม่ต้องสงกรานต์แล้วตอนนี้มัน
ตื่นไง
ไม่ต้องสงอะไรแล้วสงน้ำอย่างเดียวพอ
โอ้ร้อนมาก
ร้อนอย่างนี้ลูกค้า
ร้อนเหมือนซ้อมตกนรก
นี่แหละนรกจริงๆ
สวยว่ะ
อยู่ตรงนี้
จอเลย
ร้อนมาก
เนี่ยโคตรอย่างเงี้ยใส่สบาย ขายดีด้วย
ใส่สบายสบายตีกอล์ฟกันค่ะ
นี่
นี
กีฬาของไฮโซโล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 
่สวยเนี่ย
รับได้นะลูกค้านะลูกนี้ยังว่างอยู่นะยังรับได้เยอะ
นี่ผู้หญิงใส่น่ารักน่ารัก
โทษโทษ ยังรับได้
จะเอา
ส่วนคุณหมุย
เยอะ
เอาเล็บที่ไหนมาไว้วะทำผ้าไม่เกี่ยวฉีกนี่หรอ
เออ ไม่ได้ตัดเลยก็ฉีกไปเนี่ยกระปุ่มกระปีกเจ็บไหม
เวลามันโดนผ้ายัดกระสอบเอง
ได้เลย
เฮ้ยมีไอ้
นี่ลูกค้า
อันนี้ไม่คอเก็บอยู่ที่ไหนสวยมากไปถ่ายสวยมากไนกี้
สีแดง
ประมาณกับ
บอกคุณก่อนนะ
ไนกี้
โอ้ยไนกี้ตัวนี้ลูกค้าสวยเลยลูกค้า
ไอ้คอเก็บแล้ว
นี่
เดี๋ยวลืม
เนี่ย
ดูดิ
นี่สีน้ำเงินลูกค้าโอ้
ลูกรีวิวส่งฟรีนะคะลูกค้าลูกรีวิวส่งฟรีนะเสื้อกีฬานะคะ ห้าพันห้าร้อย บาทตัวนี้เป็นป้ายเทพีจ้ะ รวมกีฬารวมหญิงชายเน้นชายจะเป็นส่วนใหญ่นะคะลูกค้า
อืม
ทุกกีฬามาที่นี่เลยทุกยี่ห้อ หาดูเอาเลยมีอะไรบ้าง
ดูเลยนะว่ามีงานกีฬาอะไรบ้างลูกค้าลูกค้าดูเป็นเนาะ รวม
แม่ค้าไม่รู้นะฮะรู้แต่ว่าสภาพโอเคอยู่
ไม่ค่ะ
รู้จะว่าจับใส่ได้รู้จะว่าสวมพื้นสวมพื้นอ่ะ
รู้แต่ว่าเออผ้าสวยแค่นั้นอะ
ภาพสวย
เออ
รู้แต่รู้จักแต่ไนกี้อาดิดาส
ใช่
อันเดอร์
รู้รู้จะว่าใส่ได้ก็คือใส่เลยอ่ะ
รู้แต่ว่าสะอาด
สวย
แต่อันเดอร์ออกดีอะอันเดอร์ออกเยอะมาก
ไม่อ่ะลูกค้า
ไม่รู้จักสโมสรไม่รู้จักอะไรเลยรู้จักแทงอย่างเดียว
ไนกี้อะแพงอย่างเดียวลูกค้า
ต้องบอกเขารู้เลยเห็นหน้ามึงเขารู้มึงแทงอ่ะ มึงชอบแทงไง
มีโพยมาก็เอา
เออ
ทิ้งไปลูกค้า
น่ารัก
นี่
เนี่ยอย่างเงี้ยชอบ
แพงอย่างเงี้ยแพงเนี่ยสอยมากสอยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
สอย
ยับหน่อยหนึ่งลูกค้า
นี่ลูกค้าเขาไม่เอาเออเอาไปเลย เสร็จคุมเลย
เข้ากับสีผิว
พี่จำอะไรมันได้ละมันจูงหมาอยู่ตรงนี้เห็นปะ
นี่ โคตรสวยเลยอ่ะ
อืม
สอย
อ้าว
ไนกี้นะลูกค้าเนี่ยไนกี้ไนกี้ก็แพงนะ
โชยดูทุกตัวลูกค้านับในไลฟ์ได้เลยนะคะกะคร่าวๆประมาณสองร้อยแปดสิบตัวจะให้ดูผ้ามันไม่ใช่เนื้อเสื้อยืดนะคะมันจะเป็นเนื้อกีฬานะคะเขาเรียกเนื้อไนลอนนะคะ
อืม
อ๋อ
ลูกค้า เรฟฟอนอย่างนี้
มีแขนกุดแขนยาวแขนสั้นลูกค้า
มีดิ สวย แขนสั้นแขนกุดมี
รวมรวม
โอเคนะฮะสภาพใช้ได้เลย
หมด
นี่
ผ้าใหม่ผ้าใหม่
ใหม่มาก
คละไซส์นะคะ หญิงชายใส่ได้หมดงานพวกนี้ ผ้าสวย
เยอะด้วยนะฮะ
ผ้าสะอาดผ้าใหม่กริบ
เกือบสามร้อยตัวฮะ
เออไม่อ่ะลูกค้า
อย่างนี้เรียกอะอย่างนี้เรียกสโมสรปะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่รู้จักว่ะ
สกรีนมันจะแน่นๆหนีเลยถ้าเป็นงานเบอร์หนึ่งนะคะลูกค้า
อืม
น้ำตาจะไหล
ตาจะไหล
นี่ลูกค้าสวย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวสิ
นี่อาดิดาสปักเลยนะ
โอ้อันนี้อะไร อะไรนะรถอะไรนะ
ปั่นจักรยาน
อะไรอะ
รถ
อะไรอะไร
รถอะไรยี่ห้อ
ปั่น
อะไรรถยออดี้
เออยี่ ออดี้เออยี่ห้อ
ลูกค้ายังออกกล่องอยู่เลย
ออดี้ค่ะ
สีชมพูก็เอาสีชมพูก่อน
ออดี้
ดีอ้อ
อะไรวะดูออก
อ๋อดิ
นี่ไนกี้
เพลงคะ
นานตรงนั้นนาน
พี่โดนลิขสิทธิ์หลายทีแล้วนะบอก ไนกี้ค่ะ
อืม
ลิขสิทธิ์อะไรอ่ะใน
ไม่ใหม่เลย
เดี๋ยวผมเปิด
ยูทูบอ่ะ
ลูกค้า
ของเสียดู
ดู
ไม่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 คือ
ไม่
ไม่ถึงไม่ถึงเปิด
ในเฟซอ่ะไม่โดนแต่ใน YouTube อะโดน
อืม งงมากครับพี่ของพี่ยังไม่โดนไง
ไนกี้ค่ะเอ
คนอื่นเขาไม่โดน
เอฟ แอล สวยนะ
ยังเสียเปิดยังนี่
อืม นี่อะไรมา
มีแต่อุปสรรค
ทำใจพี่เดี๋ยวก็ถึง
นิกกี้ก็มานะดูเดี๋ยวมีกีฬามีนิกกี้ด้วย
ความเออเดี๋ยวก็ถึงเป้าหมายพี่
จะเป็นเทพย่อมมีมาร
อืม
ได้ไหมยาย
มันก็ต้องมีมารอยู่แล้วพี่คนดี
มาสักตัวนะ
เฮ้ย
อืม
อะไรนะ
ฟ็อก
ดู ลูกค้ามันงานเขาคือสภาพคือสวยนะสกรีนเขานี่สวยมาก
ไนกี้ลูกค้า
นี่ดู
ผ้าใหม่นะคะ ผ้าใหม่ผ้าใหม่
สะอาดเลยลูกค้า รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะ
โอ้ย
หนังไปแล้วนึง
ไนกี้
มันฮ้อนมันฮ้อน
โอ้โห
ไนกี้โหสีสะท้อนแสง
ไหนวะ โอ้โหโอ้ปิน
ไนกี้ขาว
โหอันนี้โอ้โหลูกค้าดู ดู
ปลาฉลาม
นี่
อ่า
ปิ้นทั้งตัว
สวย
ไนกี้
สวยอย่าไปใส่กลางแดดนะ
อืม
ลูกค้าผ้าใหม่นะคะ
อันเดอร์ลูกค้าอันเดอร์เยอะเลยแบรนด์เยอะเลยนะรวมแบรนด์เลยลูกค้ารวมแบรนด์
เนี่ยผู้ยิ่งใส่น่ารักน่ารักเลยเนี่ยบอกให้
นี่อ่ะ
มองไม่กระพริบเลย
มันใส่ได้สองด้านนะลูกค้านี่ใส่ด้านในด้านนอกเนาะ
ใส่ลอง
ผมไหมผู้ยิ่งใส่อย่างนี้ชอบตัดชอบดูอ่ะโอ้โห่
นี
เดียวเลย น่ารักเกินปุ้ยมุย
ไนกี้
นี่ร่วมกุดยาว
โอ้เพลง
โดนอีกแล้ว
เพลงโทรศัพท์มันเป็นไรวะเนี่ย มาแต่เพลงเดิมไนกี้
เออ โอ้เรื่องอ้อย เจอละแดงหนึ่งอ้อย
ผ้าใหม่นะลูกค้ารวมหญิงชายนะคะนี่แชมเปี้ยนค่ะ
นี่ น้องตาใส่น่ารัก
โอ้ขอบขอบลูกค้าเนี่ยใส่อย่างเงี้ยสบายเย็นๆเลย
เออสวยดี
นี่เนาะ
แชมเปี้ยนอาดิดาส ใส่อยู่บ้านได้ใส่เที่ยวได้นะคะลูกค้า
นี่ลูกค้า
ได้หมดถ้าสดชื่น
ใส่ออกกำลังกายก็ได้พวกนี้ระบายความร้อนได้ดีนะคะ
ได้ลูกค้า ใช่ ขับรถขับเรือเข็นยองเข็นยาวอย่างนี้ลูกค้า
ใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะ
อ่าจะหมดแล้ว
หมดยัง
ยางมันหล่นอยู่ลูก
สี่สิบห้ากิโลนะคะลูกค้า
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
กีฬาไม่ได้จำนวนเยอะลูกค้า
นี่
เฮ้ย ดี
ตัวนี้เป็นงานเบอร์หนึ่งนะคะลูกค้า
อ่าหมดแล้วจ้
โอเคหมดเลยจ้
อ่ะโอเค
า
า
ขอบคุณค่ะ